สวัสดีครับ NK4TO EP ที่ สอง วันนี้จะมาสอนการดาวน์โหลดและการติดตั้งฟอนต์ลงในคอมพิวเตอร์นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็ไปดาวน์โหลดฟอนต์อยู่ใน Google ก่อนนะครับ ให้เราเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ จากนั้นให้ search คำว่า google dot com นะครับ ต่อไปให้เราพิมพ์คำว่าฟอนต์นะครับ F O N T นะครับ แล้วก็ Enter แล้วก็เลือกเข้าไปนะครับ ให้เรามาคลิกที่ font dot com นะครับ จากนั้นเราก็เลื่อน เลื่อนดูนะว่าเราชอบฟอนต์ไหนนะครับ วันนี้ผมจะสาธิตโดยฟอนต์นิราศปารีสนะครับ ฟอนต์นิราศปารีส ให้คลิกเข้าไปนะครับ จากนั้นก็ให้เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ แล้วเราก็จะเห็นปุ่มดาวน์โหลดนะครับ จากนั้นให้เราคลิกที่ดาวน์โหลดนะครับ จากนั้นให้เราเลือกที่เซฟนะครับ หรือที่บันทึกของเรา ในส่วนนี้ผมขออนุญาตเอาไปไว้ในเดสก์ท็อปนะครับ เลือกเดสก์ท็อปเสร็จแล้วก็กดเซฟนะครับ เราก็ได้ฟอนต์มาที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะมาติดตั้งฟอนต์นะครับลงในคอมพิวเตอร์ของเรานะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะสอนเป็น สอง วิธีนะครับ ก็คือการดับเบิลคลิก Install นะครับ แล้วก็การคัดลอกไปวางไว้ในโฟลเดอร์ฟอนต์ที่อยู่ในระบบนะครับ เรามาเริ่มดูวิธีแรกกันเลยนะครับ เมื่อสักครู่นะครับเราดาวน์โหลดฟอนต์มาแล้วนะครับ บันทึกไว้ที่หน้าจอนะครับ มันจะขึ้นเป็น WinZip นะครับ WinZip ให้เราดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็เลือกฟอนต์นะครับ เมื่อกี้เราเลือกเป็นนิราศปารีสนะครับ ก็ดับเบิลคลิกเข้าไปอีกหนึ่งครั้งนะครับ สังเกตดูนะครับ น่าจะมีอยู่ สอง อันนะครับ สองฟอนต์ ให้เราดับเบิลคลิกอันบนก่อนนะครับ ดับเบิลคลิก แล้วก็จะขึ้นมาหน้าแบบนี้นะครับ เราก็กด install นะครับ รอสักครู่นะครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ปิด แล้วก็ดับเบิลคลิกตัวที่สองนะครับ แล้วก็กด install อีกครั้งนะครับ ถ้ามันขึ้นแบบนี้นะครับ ก็แสดงว่าในเครื่องของเรามีฟอนต์ตัวนี้อยู่ในระบบแล้วนะครับ แล้วก็กด yes ต่อไป ก็รอสักครู่นะครับ ครับสำหรับการติดตั้งฟอนต์ในรูปแบบที่หนึ่งก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นการลงฟอนต์แบบที่สองนะครับสำหรับคนที่มีฟอนต์อยู่ในเครื่องนะครับ แล้วเก็บเป็นโฟลเดอร์โฟลเดอร์นะครับ เราไม่จำเป็นต้องไปลงตามวิธีแรกนะครับ เพราะว่ามันจะเสียเวลานะครับ เราก็สามารถ Copy ฟอนต์ทั้งหมดที่เรามีในเครื่องนะครับ ไปวางไว้ในโฟลเดอร์ฟอนต์ที่อยู่ในระบบได้เลยนะครับ สำหรับผมนะครับก็จะเตรียมฟอนต์ไว้ประมาณ เก้า ฟอนต์นะครับ อันนี้ครับคือสิ่งที่ผมเตรียมไว้นะครับ จากนั้นให้เราไปที่ Control Panel นะครับ Control Panel ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ เราสามารถเลือกมุมมองหน้าจอของเราได้นะครับ บางคนก็จะอยู่ในรูปแบบนี้นะครับ ส่วนผมเลือกเป็น Small Icon นะครับ เพราะว่าจะได้ดูง่ายนะครับ จากนั้นให้เราไปที่ฟอนต์นะครับ ฟอนต์ตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไป โอเคนะครับ เข้าไปแล้วนะครับ จากนั้นให้เราไปที่โฟลเดอร์ฟอนต์ที่อยู่ในคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ หรือที่เราเก็บไว้นะครับ ให้พวกเราเลือกนะครับ ให้เลือกทั้งหมดนะครับ สำหรับผมมี เก้า ฟอนต์ก็ลากแบบนี้เลยนะครับ ส่วนคนที่มีเยอะนะครับ เป็น สิบ เป็นร้อยนะครับ ก็ใช้คีย์ลัด Ctrl A ได้เลยนะครับ โอเค จากนั้นนะครับให้เราคลิกขวา เลือก Copy นะครับ เลือก Copy จากนั้นให้ไปที่โฟลเดอร์ฟอนต์นะครับ ที่อยู่ในระบบของเรานะครับ ให้เราคลิกขวา แล้วก็ Place นะครับ วางนะครับ การแจ้งเตือนแบบนี้นะครับ เหมือนที่ผมเคยบอกไว้นะครับ ก็คือในระบบของเราในคอมพิวเตอร์ของเรามีฟอนต์ตัวนี้แล้วนะครับ ให้เราคลิกตรงนี้นะครับ checkbox ตรงนี้นะครับ แล้วก็กด Yes ไปเลยนะครับ มันก็จะลงทับไปนะครับ ลงทับฟอนต์เดิมของเรา ก็รอสักครู่นะครับสำหรับการดาวน์โหลดฟอนต์และการติดตั้งฟอนต์ในวันนี้ก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ